ตอนนี้เป็นนิสสันทีด้า ทีด้า ทีด้าน้ำยา เติมยาบ่อยครับ ครั้งก่อนเติมยาไปแล้ว ตอนนี้น้ำยาหาย คาดการณ์ว่าคอยล์เย็นรั่วนะครับตอนนี้นิสสันทีด้า นี่นะครับนิสสันทีด้านะ คาดการณ์ว่าคอยล์เย็นรั่ว ตอนนี้รออนุมัติอยู่ รอลูกค้าอนุมัติอยู่ รอลูกค้าอนุมัตินะนิสสันทีด้าเติมยาบ่อยครับ คาดการณ์ว่าคอยล์เย็นรั่ว ตอนนี้ก็อนุมัติแล้วนะครับ อนุมัติแล้วลูกค้าอนุมัติแล้วก็ถอด อันนี้ถอดกันสองคนนะครับ ซ้ายขวา โอเค ถอดเทออกเลยถอดเทออกจะได้มองเห็นกว้างๆนะครับ เดี๋ยวเอาเข้าที่ก่อน ตัวนี้อีซูดีแม็กตัวแรกนะครับ 2003 ที่ว่าตัวแรกอันนี้น้ำยาหายนะครับน้ำยาหายเกลี้ยงเลย คาดว่าตู้แอร์รั่วหรือว่าคอยล์เย็นรั่ว คอยล์เย็นรั่ว ข้างในเลย เสียงดังซีดข้างในเลยเสียงดังซีดข้างใน เสียงดังซีดนะครับข้างในเนี่ย คอยล์เย็นรั่วนะครับคอยล์เย็นรั่ว อีซูดีแม็กตัวแรกครับอนุมัติแล้วครับตอนนี้ถอดตู้ได้เลย นี่ถอดได้ง่ายครับถอดได้ง่าย ถอดหัวสายข้างนอกอ่ะ ถอดหัวสายแล้วถอดได้ง่ายตัวนี้ถอดไม่ยากตัวนี้รุ่นตัวนี้ ถอดหัวสายถอดได้ง่ายครับตัวนี้ ถอดไม่ยาก ถอดด้านนอกก็ดึงออกมาเลยตัวนี้ถอดนอกก็ดึงออกมาเลย แล้วก็กดออก มาไปแล้วครับ นี่งานรีบ ก็ไม่รีบเท่าไหร่นะแต่งานเขาเยอะงานเขาเยอะ เดี๋ยวนี้ถอดง่ายครับถอดง่ายตัวนี้ ถอดไม่ยาก คันนี้เคย อันนี้เคยล้างตู้ไปแล้วนะครับล้างตู้ปี52ก็ไม่ใช่ล้างตู้เปลี่ยนตู้ไปปี52อันนี้เคยเปลี่ยนตู้ไปปี52ครับ มานี้ปี64คอยเย็นรั่วแล้วครับ ปี52เปลี่ยนคอยเย็นไปปี52โอเค ออกแล้ว ครับเริ่มมาแล้วนี่คอมพัง ตอนนี้ตู้รั่ว ดีแม็กก็ตู้รั่ว ตอนนี้คอมน็อกนะครับคอมน็อกเปลี่ยนคอม คอมน็อกเปลี่ยนคอมเปลี่ยนเพซีด้าถอดแผงไปแล้วนะครับซีด้าเดี๋ยวคอม ยี่สิบถอดแผงไปแล้วครับ อันนี้คอยเย็นรั่วนะครับ ข้างในยังใส่คอยเย็นอยู่ แล้วถอดคอมถ่ายน้ำมันใหม่ครับ นี่ดูรวมๆ คันนี้ก็ถอดแผงมาแล้วครับ ซูซูกิ คอมนอกล้างระบบอยู่ คอมนอกกระดงนะถอดคอมไปแล้วถอดแผงแล้วซูซูกิโอเคนี่ก็ เปลี่ยนไดเออร์ล้างแผงเปลี่ยนไดเออร์ถอดถ่ายน้ำมันคอมไปเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยได้ประกอบแล้วประกอบเรื่อยๆครับ ตอนนี้ดีแม็กก็ใส่แล้วครับใส่ แผงใส่ไดเออร์ ตอนนี้แวกคันอยู่ เดี๋ยวประกอบต่อครับประกอบต่อใส่สายพาน นี่ใส่เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้างในที่ประกอบเรียบร้อยนะครับดีแม็กใส่ตู้เปลี่ยนคอยเย็นคอยเย็นรั่วนะครับตัวนี้ ดีแม็กเติมยาแล้วครับเติมยาแล้วทีนี้ เติมยาแล้วครับ เติมยาแล้วครับดีแม็ก นี่คอยเย็นรั่วนะครับเปลี่ยนคอยเย็นไปแล้วล้างแผงระบบ ถอดถ่าย ครับตัวนี้ก็ลงทำงานนะครับ งานแล้ว มีแบบประกอบเรียบร้อยแล้ว โอเคครับดีแม็กเสร็จเรียบร้อยแล้วครับดีแม็กเรียบร้อยแล้ว มาต่อทีด้าครับทีด้า มาต่อทีด้าต่อเลย มาต่อรถชีด้านะครับดีแม็กเสร็จแล้ว ใส่หัวสาย วันนี้เจอ มีงานเยอะครับวันนี้งานเยอะเข้าเยอะชุดใหญ่ นี่ชุดใหญ่ๆนี่ ตู้วอลเดอร์ตู้วอลเดอร์ เจอตู้รั่วครับนี่ก็รั่วดีแม็กก็ตู้รั่ว ตู้รั่ว แต่มาสายเข้าไปแล้วนะครับ ใส่น้ำขึ้น สายอยู่ข้างในนี่นะสาย นี่เป็นนิสสันชีด้าครับชีด้า ข้างในยึดน็อตเรียบร้อยนะครับ ยึดน็อตตรงนี้ ทีนี้นะจะได้ถอดเรียบร้อยมันให้ยืดหยุ่น สายจะได้ยืดหยุ่นได้ เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วครับเติมยาแล้วทีนี้ เติมยาแล้วครับเติมยาแล้ว ชีด้าชีด้า นิสสันชีด้า นิสสันทีด้าทีนี้ก็ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว โอเค ประกอบเรียบร้อยแล้วซ้ายขวา แต่แค่เสร็จเรียบร้อยแล้วนิสสันทีด้า อะไรมาแขวนรถนี่ก็ หรือ 5.5 องศาครับชีด้าตัวนี้ ใช้คอยเย็นเดนโซ่นะครับตัวนี้ โอเค ใช้คอยเย็นเดนโซ่หรือว่าคูเกียร์ของคูเกียร์เดนโซ่นะครับ โอ้ลงสีเลยลงสีเลย โอเคมาลงเรื่อยๆ
ออกเลยดีกว่า ร้อน
พอแล้ว
พัดลมมันยังไม่หายเลยพัดลมมันเบายังไงตัด
โอ้ยขึ้น 82 เลย